ชิกวุฒิสภาในฐานะท่านเป็นประธานอนุกรรมาธิการศึกษาและติดตามงานด้านความมั่นคงในคณะกรรมาธิการการทหารวุฒิสภาเราไปชมภาพบรรยากาศต่างๆวันนี้รายการตามหาความจริงต้องขอบคุณพี่ช้างอย่างมากครับ
สวัสดีครับขอบคุณครับ
แล้วก็รายการตามหาความจริงขอบคุณสำหรับทุกท่านที่รับ ชมและรับฟังรายการตามหาความจริง สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ท่านสุทินครับก็ขอบพระคุณนะครับที่ได้ให้คำถามกับผมด้วยผมจะมีโอกาสได้แสดงความเห็นต่อประเด็นที่ท่านสุทินได้ตั้งมาเนี่ย คือประเด็นแรกนะครับที่ว่ามองอย่างไรต่อความมั่นคงตามแนวชายแดน เราเนี่ยมันมีรอบข้างนะฮะทั้งเหนือกลางใต้เหนือใต้ออกตกมีหมดแต่ว่าสิ่งที่น่าเป็นห่วงขณะนี้เกือบทุกด้านนะยังมีปัญหาทั้งสิ้นเกี่ยวกับด้านชายแดน โดยเฉพาะถึงแม้ว่าจะไม่มีปัญหาเรื่องการปักปันเขตแดนกับทางมาเลเซียแต่ทางด้านพม่าและด้านประเทศลาวและประเทศเขมรยังมีความตกลงหรือยังมีข้อตกลงเกี่ยวกับเรื่องการปักปันเขตแดนยังไม่มีความสมบูรณ์เพราะยังมีความเป็นห่วงอยู่และมีความกังวลอยู่และโดยเฉพาะขณะนี้ทางด้านประเทศเขมรด้านกัมพูชานะก็กรณีปราสาทของพระวิหารเนี่ยก็อาจจะมีผลกระทบกระเทือนต่อไปในระยะ ไกลหรือไม่ยังไงคงจะต้องมีแน่นอนเพราะว่าปัญหาที่จะมีการให้ข้อมูลและตัดสินกันในศาลโลกในโอกาสข้างหน้านี้ก็ไม่ทราบว่าผลจากการตัดสินนั้นจะเป็นไปในลักษณะไหนความจริงที่ปรากฏอยู่ในขณะนี้ความโต้แย้งความขัดแย้งเรื่องดินแดนเรื่องเขตแดนเนี่ยยังไม่สามารถจะ อหมกกันได้นะครับยังมีความขัดแย้งกันอยู่ทางด้านลาวไม่เท่าไหร่ครับยังมีจุดที่มีความไม่เข้าใจกันอีกไม่กี่จุดทางฝ่ายพม่าเนี่ยนับเป็นร้อยจุดเลยนะครับเส้นทางพม่า 200-300 กิโลเมตรที่ว่าเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องให้ความระมัดระวังเรื่องนี้ให้เป็นอย่างมากให้ต้องดูแลกันอย่างเป็นอย่างดีครับเพราะว่าความขัดแย้งทางฝั่งพม่าเนี่ยมันมีชนกลุ่มน้อยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยและก็ไม่ทราบว่า เราจะดำเนินงานยังไงกับทางชนกลุ่มน้อยนี้นะครับแต่สิ่งที่ผมมั่นใจว่าปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างก็คงจะคลี่คลายไปได้ด้วยการเจรจากันและด้วยการทำข้อตกลงที่ทั้งสองฝ่ายได้รับประโยชน์ร่วมกันนะครับไม่มีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดเอาเปรียบซึ่งกันและกันเพราะรู้อยู่ว่าอะไรคือสิ่งที่เราได้เปรียบและเสียเปรียบถ้านั่งคุยกันดีๆผมคิดว่าโอกาสของความขัดแย้งไม่น่าจะมีมากแต่ว่าคงจะต้องมีการพูดคุยกันบ้างครับ ประเด็นที่สองนะฮะ กรณีชนกลุ่มน้อยที่เข้ามาสวมบัตรประชาชนในที่จังหวัดเชียงใหม่ซึ่ง DSI กำลังสอบอยู่เนี่ยเรื่องนี้ผมว่าเป็นเรื่องของความบกพร่องหรือความมีส่วนที่จะรับผิดชอบของเจ้าหน้าที่ทางฝ่ายบัตรประชาชนจะเป็นใครก็ตามแต่เพราะเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบเนี่ยเขาจะต้องพิสูจน์ตัวเองให้ชัดเจนนะครับถ้าหากว่าพบหรือเจอข้อมูลที่ชัดเจนว่าได้รับผลประโยชน์ตอบแทนในการ ดำเนินการลักษณะนี้แล้วเป็นการทำลายความมั่นคงของประเทศจะต้องถูกลงโทษอย่างหนักครับ เรื่อง ประเทศไทยจะเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนั้นในปี 2558 นะฮะคิดว่าเราจะพร้อมไหมนะเราจะมีแนวทางไหนที่จะ แก้ปัญหาความมั่นคงของเราถ้าหากว่ามีการถูกกระทบกระทั่งบ้างนะฮะเรื่องความพร้อมผมว่าทุกประเทศคงจะมีความพร้อมตามศักยภาพของแต่ละประเทศที่เขาสามารถจะทำได้นะฮะแต่จุดหมายสำคัญคือการที่จะเข้าไปอยู่ในร่วมประชาคมเดียวกัน ถึงแม้จะไม่ทุกอย่างจะทำงานร่วมกันก็ตามแต่ในส่วนที่จะทำงานร่วมกันนั้นก็จำเป็นจะต้องปรับให้กลมกลืนกันนะครับไม่งั้นแล้วก็คงจะต้องมีปัญหาตามมา เรื่องปัญหาเรื่องความมั่นคงนะฮะคือเสาหลักของการร่วมประชาคมอาเซียนมันมีอยู่3เสาวันที่มีการพูดกันอยู่ตลอดเวลานะครับแต่ขณะนี้มักจะมุ่งในเรื่องของเศรษฐกิจยังมีเรื่องของความมั่นคงยังมีเรื่องของด้านวัฒนธรรมเรื่องด้านการเมืองด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเรื่องความมั่นคงนั้นก็จะต้องมีการประชุมกันมีการปรึกษากันมีการพูดคุยกันระหว่างรัฐบาลของทั้ง10รัฐบาลนะฮะและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงจะเป็นฝ่ายทหารหรือจะเป็นฝ่ายความมั่นคงหน่วยงานไหนก็ตามแต่ต้องมีการคุยกันและมีข้อตกลงร่วมกันปัญหาที่จะตามมาคงจะมีเยอะแยะมากมายนะฮะโดยเฉพาะปัญหาของกลุ่มชนซึ่งเดี๋ยวนี้ยังไม่มีสัญชาติที่แน่นอนว่าไม่ว่าจะอาศัยอยู่ในแผ่นดินไหนก็ตามแต่ ท่านยังมีการเตรียมตัวรัฐบาลถามผมถึงเรื่องข้อเสนอแนะที่จะให้รัฐบาลเตรียมตัวในการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนนั้นเพราะว่าทางรัฐบาลซึ่งเป็นฝ่ายบริหารคงจะมีบุคคล ซึ่งมีความเข้าใจมีการศึกษาเรื่องเกี่ยวกับการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนอย่างพร้อมอยู่แล้วในขณะนี้เพราะการดำเนินงานเข้าสู่ประชาคมอาเซียนนั้นไม่ได้เพิ่งมาในเพิ่งเกิดขึ้นในระหว่างนี้นะมันเกิดขึ้นมานานแล้วเกิดขึ้นตั้งแต่สมัยเกือบ20 ปีที่แล้วมาโน่นเพราะฉะนั้นการดำเนินงานต่างๆก็คิดว่าคงจะมีความพร้อมระดับหนึ่งและเป็นการพร้อมซึ่งทุกประเทศก็มีความพร้อมอยู่ในพื้นฐานอันเดียวกันคือถ้ามีความแตกต่างกันมากเกินไปเนี่ยคงจะลำบากในการที่จะรวมตัวกันเพราะฉะนั้นคงจะปรับกันทีละประเด็นปรับกันทีละเรื่องในการที่จะทำงานร่วมกันของทั้ง10ประเทศที่เป็นสมาชิกร่วมอยู่นะฮะ อีกอันนึงครับ ความคิดเห็นในที่เกี่ยวกับปัญหาความไม่สงบใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้รวมทั้ง4อำเภอที่จังหวัดสงขลาด้วยเนี่ยซึ่งเป็นจุดเดือดของเหตุการณ์3จังหวัดภาคใต้แต่ผมได้ไปศึกษาเรื่องเกี่ยวกับปัญหาของกองทุน SML หรือกองทุนที่รัฐบาลให้ แต่ละชุมชนเนี่ยเอาเงินไปใช้ประโยชน์เพื่อจะสร้างความเข้มแข็งในสังคมในชุมชนนั้นๆผมเห็นถึงปัญหาบางอย่าง นอกเหนือจากปัญหาเรื่องการที่จะเอาเงินไปใช้ประโยชน์ร่วมกันแล้วซึ่งส่วนมากดีครับได้ผลในการที่จะเอาเงินของรัฐบาลไปใช้ส่วนมากก็ได้รับเงินที่จะเอาไปทำประโยชน์และได้ใช้ประโยชน์ได้คุ้มค่าอาจจะมีความขัดแย้งมีความขัดข้องกันบ้างในการบริหารจัดการแต่อีกส่วนหนึ่งยังไม่ได้รับนะเพราะอาจจะไม่มีเงื่อนไขที่ไม่ตรงกับความเป็นจริงไม่มีเงื่อนไขที่ไม่ตรงกับที่ทางคณะกองทุน เอสแมนได้ตั้งไว้ต้องมีการศึกษาสอบสวนกันและผมก็จะได้ดำเนินการการศึกษาเรื่องนี้ต่อไปจนกว่าจะรู้ว่าเงินซึ่งรัฐบาลจะเอาไปให้กับแต่ละตำบลแต่ละหมู่บ้านเพื่อจะให้แต่ละหมู่บ้านมีความเข้มแข็งขึ้นเนี่ยมันจะมีความสำเร็จแค่ไหนมีปัญหาแค่ไหนอันหนึ่งนะคะเรื่องที่อเมริกาและยุโรป ได้ตามมองประเทศไทยในปัญหาด้านแรงงานด้านยาเสพติดด้านอาชญากรรมข้ามชาติด้านค้ามนุษย์นะด้านต้มตุ๋นกันเรื่องมีความคิดเรื่องนี้อย่างไรว่างผมก็เป็นเรื่องปกติฮะ ผมก็ได้ติดตามอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นเรื่องประเด็นเรื่องของการที่จะให้มี การยกมาตรฐานแรงงานของประเทศไทยซึ่งขณะนี้รัฐบาลเนี่ยยังค้างอยู่นะฮะยังไม่ได้เสนอเข้ามาในสภาไม่ให้ รัฐสภาเนี่ยให้สัตยาบันอนุสัญญาขององค์การแรงงานระหว่างประเทศหรือ ILO เนี่ยฉบับที่ 87 และ 98 ซึ่งผมได้มีการตั้งประเด็นนี้ขึ้นมาในที่ประชุมร่วมของรัฐสภาเมื่อต้นเดือนนี้ที่แล้วเมื่อต้นเดือนนี้นะฮะผมบอกว่ารัฐบาลคงจะให้ความสำคัญกับผู้ใช้แรงงานนะฮะเรื่องค้ามนุษย์ผมทราบว่าทาง อเมริกันได้จัดอันดับประเทศไทยแต่นี่เป็นอันดับการ ก็เรียกการ watch list คือการระดับการจ้องมองอยู่เป็นอันดับ2ของโลกซึ่งรัฐบาลอเมริกันเขาคงจะมีข้อมูลอะไรซึ่งเราพอจะเชื่อถือได้นะครับว่าประเทศไทยมีส่วนเกี่ยวข้องไม่ทางตรงก็ทางอ้อมอย่างใดอย่างหนึ่งในการที่ทำกิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องการค้ามนุษย์เพราะฉะนั้นเป็นหน้าที่ของรัฐบาลที่ต้องดำเนินการให้ชัดเจนเรื่องอาชญากรรมข้ามชาติซึ่ง มีมากเหลือเกินในขณะนี้ประเทศไทยก็เป็นประเทศหนึ่งซึ่งมีอาชญากรรมข้ามชาติจากเกือบทุกประเทศทั่วโลกมารวมหัวอยู่ที่ประเทศไทยไม่ว่าจากยุโรปจาก เอเชียส่วนหนึ่งส่วนใดจากจีนจากญี่ปุ่นจากฮ่องกงจากอเมริกาจากบราซิลมากันที่เมืองไทยทั้งนั้นเหตุผลง่ายๆที่ผมนึกได้นะในฐานะที่ผมทำงานอยู่ด้านนิติบัญญัติจะเป็นสมาชิกวุฒิสภาเนี่ยได้สังเกตว่าโทษกำหนดโทษและการให้โทษกับบุคคลผู้ซึ่งเป็นอาชญากรรมข้ามชาติเนี่ยมันมีน้อยมากนะมีต่ำมากๆเลยดูที่ประเทศสิงคโปร์เขาสิครับเขามีมาตรฐานในการลงโทษที่ค่อนข้างจะรุนแรงบางทีสังคมโลกอาจจะไม่พอใจโดยซ้ำไปเรื่องการลงโทษแต่สิ่งที่เขาป้องกันได้คือพฤติกรรมของการสร้าง เหตุอาชญากรรมขึ้นในประเทศเขาน้อยมากและเบามากซึ่งเราเองน่าจะศึกษาวิธีการนี้ด้วยนะฮะไม่ใช่หมายความว่าผมส่งเสริมให้มีการกระทำลงโทษที่รุนแรงแต่ว่าบางทีถ้าหากว่าเป็นการปรามหรือเป็นการป้องกันไม่ให้มีการทำร้ายซึ่งกันและกันไม่มีการหลอกลวงซึ่งกันและกันแล้วบางทีก็สมเหตุผลเหมือนกันนะฮะ อื่นๆซึ่งท่านสุทินมีความตั้งใจจะให้ผมได้แสดงความเห็นนั้นก็ผมต้อง พร้อมเสมอทุกกรณีนะแต่ว่าบางเรื่องผมอาจจะไม่ได้เตรียมมาพูดในวันนี้ตรงนี้ก็ผมก็ไม่ได้เตรียมอะไรมานะเป็นเรื่องที่ผมอยู่ในสมองผมอยู่ตลอดเวลาในสิ่งต่างๆที่ผ่านมาผมเองได้ปฏิบัติภาระหน้าที่ในฐานะสมาชิกวุฒิสภาในด้านการตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไม้พยุงวันนี้เนี่ยรู้ข่าวว่าวันนี้วันที่เท่าไหร่วันที่12ใช่ไหมวันนี้ รู้ข่าวว่าที่ไหนที่กาฬสินธุ์มีการจับไม้พยุงมูลค่าตั้ง90 ล้านผมเองก็มีกระทู้ด่วนอยู่ในสภาซึ่งจะเข้าสภารัฐบาลจะมาตอบผมในวันอังคารที่จะถึงวันอังคารข้างหน้าเนี่ย วันที่19หรือไงเนี่ยฮะเรื่องว่า ผลเสียจากการที่รัฐบาลจะต้อง ดูแลหรือปกป้องไม้พยุงซึ่งเป็นไม้ที่มีค่าของประเทศไทยแล้วก็รู้สึกว่าจะมีอยู่แห่งเดียวในโลกนี้เดี๋ยวนี้คือประเทศไทยเท่านั้นซึ่งถ้ารัฐบาลไม่ได้จริงจังในการปกป้องไม้พยุงปล่อยให้มีการลักตัดกันโดยเฉพาะเพื่อนบ้านนะเราซึ่งอยู่ติดกับป่าไม้พยุงเนี่ยมีการลักลอบเข้ามาตัดป่าไม้พยุงกันอย่างมากมายเลยทั้งบ้านทั้งส่วนที่เป็นที่ผมได้ข้อมูลมานะฮะทั้งที่เป็นประชาชนของเขาและฝ่ายซึ่งเป็นหน่วยงานของรัฐของเขาด้วยเข้ามาตัดไม้พยุงแล้วก็มีการเกิดการปะทะกันแล้วก็มีการตายเกิดขึ้นแล้วก็มี ตายในเครื่องแบบทหารก็ยังมีเลยนะฮะผมคิดว่าเรื่องนี้รัฐบาลต้องจริงจังและคงจะต้องมีคำตอบให้ผมในวันที่19วันอังคารเนี่ยว่ารัฐบาลจะทำยังไงต่อไปนะเรื่องปัญหาภาคใต้เรื่องนาเรื่องน้ำในการทำนาชาวภาคใต้ที่อยู่3จังหวัดมีปัญหาเรื่องนี้มากนะฮะผมทราบว่ารัฐบาลโดยกระทรวงเกษตรมีความตั้งใจจะแก้ปัญหาเรื่องนาร้างคือนาที่ถูกทอดทิ้งร้างมาเป็นเวลานานเนี่ยด้วยนโยบายที่เพิ่งคิดมาเมื่อไม่กี่วันที่แล้วมาเนี่ยผมว่าจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งแต่ผมคิดว่าอีกไม่นานนี้ผมจะได้มีโอกาสได้รับคำตอบจากรัฐบาลว่าจะดำเนินงานยังไงกับปัญหาเกี่ยวกับเรื่องน้ำที่ชาวสามจังหวัดภาคใต้ไม่มีประโยชน์ในการที่จะเอามาใช้ทำนาเพราะไม่มีน้ำหนึ่งถ้าหากว่าประชากรซึ่งมีอาชีพหลักเป็นการทำนาแต่ว่าไม่สามารถจะทำนาได้ยางก็ราคาถูกลงนะแล้วชาวนาซึ่งเป็นมีลูกมีเต้าหนุ่มๆแน่นๆยังจะทำยังไงกันมีปัญหาเรื่องการทำมาหากินบางคนก็ถือโอกาสเข้าไปร่วมกับกระบวนการเพื่อจะหาเงินด้วยกับกระบวนการยาเสพติดกระบวนการค้าน้ำมันกระบวนการค้าของเถื่อนได้ง่ายเพราะว่าต้องการหาเงินนี่เป็นส่วนหนึ่งซึ่งรัฐบาลจะต้องแก้ไขจะต้องแก้ปัญหาครับอย่างน้อยเรื่องพื้นฐานเรื่องการทำนาของชาวภาคใต้3จังหวัด และจังหวัดซึ่งสงขลาบางส่วนด้วยนะครับซึ่งมีปัญหาเรื่องน้ำในการทำนามันเป็นหน้าที่ของรัฐบาลแล้วครับนี่เป็นตัวอย่างนะครับทั้งนี้เลยทั้งนั้นผมก็ยังหวังนะครับว่ารัฐบาลไหนก็ตามแต่จะเป็นรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์รัฐบาลนายกนายขอที่จะตามมาหรือว่ารัฐบาลที่จะต้องมีมาอีกกี่ปีข้างหน้าก็ตามแต่จะต้องมีความตั้งใจจริงรัฐบาลผู้มีอำนาจรัฐจะต้องไม่ฉวยโอกาสในการมีอำนาจรัฐมาหาประโยชน์ส่วนตัวนะจะเป็นสสสวก็เหมือนกันนะเป็นผู้มีอำนาจรัฐระดับหนึ่งจะต้องไม่ใช้ตำแหน่งอำนาจหน้าที่มาหาประโยชน์ให้กับส่วนตัวและพรรคพวกตัวเองจะต้องนึกถึงส่วนรวมซึ่งเป็นประชาชนทั้งประเทศจะต้องได้รับประโยชน์ในการทำงานของเราผมว่าเป็นบาปอย่างมากครับถ้าหากว่าใครมีโอกาสแล้วเข้ามาทำงานในการรับผิดชอบประเทศชาติไม่ว่าระดับหนึ่งระดับใดนะแล้วก็เอาเวลาเอาโอกาสอันนั้นมาทำประโยชน์ให้กับส่วนตัวนั้นถ้าว่าบาปมีจริงบุคคลเหล่านั้นจะต้องถูกชดใช้กรรมและจะต้องถูกลงโทษในบาปที่ตัวเองมีอยู่ครับ